11 ล้านแตกเป็นที่เรียบร้อยครับพี่น้อง โอ้โห ในแอปดำครับ แฮชแท็ก 11 ล้าน คำว่าอะอาย สกุณาพร แตกเป็นที่เรียบร้อยครับพี่น้อง โอ้โห สุดยอดครับ น้องเข้ามาอยู่ในวงการนี่ ในหมอลำเสียงวิหคครับพี่น้อง ระยะเวลาแค่ 2 เดือนครับพี่น้อง โอ้โห อะอาย สกุณาพรนะครับ คำว่าแฮชแท็กนี่ก็คือเป็นการค้นหา เป็นการกล่าวถึงครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้โห สุดยอดครับ อะอาย สกุณาพร แฟนคลับหรือแฟนเพลงเองนะครับ ก็อยากฮู้จักนะครับ เป็นการค้นหาว่าน้องอะอายเป็นผู้ใดจังใด นี่นะครับพี่น้อง น้องอะอายถือว่าช่วงนี้เป็นกระแสแฮงครับ แล้ว 11 ล้านแตกเป็นที่เรียบร้อยครับพี่น้อง โอ้โห น้องอาย สกุณาพรนะครับ เป็นเด็กน้อยวัย 11 ปีครับ มีการกล่าวฮอดแล้ว โอ้โห กล่าวฮอดถึง 11 ล้านเทื่อเหมือนได้ครับพี่น้อง ในแอปดำครับ หรือแอปต๊อกต๊อก พี่น้องครับ น้องอะอายเข้ามาอยู่ในหมอลำเสียงวิหคนะครับ มาสร้างปรากฏการณ์ได้หลายอย่างครับพี่น้อง เฮ็ดให้แฟนคลับ FC นะครับ เป็นฐานที่มาสนับสนุนซัพพอร์ตนะครับ น้องอะอาย และกับหมอลำเสียงวิหคนี่ โอ้โห หลายขึ้นเป็นเท่าโตครับพี่น้อง แฟนคลับ FC ตัวนี้เว้ากล่าวขานถึงน้องอะอายและกับหมอลำเสียงวิหคเป็นจำนวนหลายครับพี่น้อง นี่ครับ เบิ่งในแอปต๊อกต๊อกครับ แอปดำครับพี่น้อง โอ้โห สุดยอดครับ ก็คือด้วยความน่ารักของน้องอะอายเองเนี่ยนะครับ บ่ว่าจะเป็นการร้อง การรำ การแสดง รวมไปถึงความมีสปิริตของน้องอะอายเอง เวลาน้องทำการแสดงนะครับ น้องดูเป็นผู้ใหญ่นะครับ บ่ได้ว่าเด็กน้อยแค่ 11 ปีนะครับ เวลาทำการแสดงดูเป็นเหมือนผู้ใหญ่มากๆ ครับพี่น้อง น้องมีความจำดีนะครับ สามารถเอนเตอร์เทนแฟนคลับ FC หน้าเวทีได้ครับพี่น้อง แล้วก็ถือว่ามีสปิริตสูงครับ น้องมีความอดทนนะครับ ในสิ่งที่เกิดขึ้นต่างๆนะครับ บ่ว่าจะเกิดการดึงมือนะครับ หรือเป็นการหยิก นี่ครับ น้องถือว่ามีศิลปินแฮงครับ ก็บ่ได้ไปว่าแฟนคลับ FC จังซั่นจังซี่เนาะครับพี่น้อง ก็คือบางเทื่อเอง โดยความที่เพิ่นหมั่นเขี้ยวนั่นนะครับ เพิ่นฮักนะครับ น้องอายก็แสดงสปิริตว่าเพิ่นฮักอีหล่านั่นล่ะครับ นี่แหละคือเฮ็ดให้แฟนคลับ FC หลงใหลในตัวน้องอะอายนะครับ น้องอะอายถือว่าเป็นศิลปินตัวน้อยๆ 11 ปีนะครับ ก่อนหน้านี้ก็ อยู่กับปู่กับย่าเนาะ คันแฟนคลับ FC ได้ติดตามเพิ่นนะครับ แล้วก็พ่อนกพงศกรนี่ก็ได้ไปรับมานะครับ ซึ่งน้องเนี่ยก็ อาศัยอยู่กับปู่กับย่านะครับ กับปู่กับย่าก็ทำอาชีพ บ่ว่าจะเป็นก่อสร้างอะไรก็แล้วแต่นะครับ น้องอายก็ได้ไปซอย นี่ก็คือ เฮ็ดให้น้องอายมีความอดทน นะครับ เป็นการที่ เฮ็ดให้น้องอาอายมีความแข็งแกร่งนะครับ ในสิ่งที่ เกิดขึ้น ก็เกิดจากนี่แหละครับน้องได้อยู่กับความลำบากมาก่อน นะครับฮู้จักความอดทนนะครับ แล้วก็ มีความดื้ออยากจะ แสดงอยากจะทำงาน นี่คือความดื้อของ น้องอาอายก็ถือว่า เป็นสิ่งที่ดีนะครับ ที่อยากจะทำงาน อยากจะทำผลงาน นะครับเป็นศิลปินที่ดีนะครับ ให้แฟนคลับ FC ได้ม่วนครับพี่น้อง ถือว่า น่ายกย่อง มากๆครับสำหรับเด็กน้อยวัย 11 ปีขนาดนี้ครับพี่น้อง เห็นให้แฟนคลับ FC นี่โอ้โหหลงรักหลงไหลน้องอาอายแห้งครับในช่วงนี้นะครับก่อนหน้านี้ก็ น้องอาอายไปแสดงอยู่หมอชิตเนาะโอ้ก็มีแฟนคลับ FC นะครับโอ้โหแบบ ให้ทองครับพี่น้อง ให้ตุ๊กตา สร้าง ความปลาบปลื้มให้กับน้องอายสกุณาพรและกับแฟนคลับนะครับที่เขาไปเบิง นะครับ บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าโอ้โห ตอนนี้แฟนคลับ FC นะครับบ่ว่าจะไปแสดงอยู่ไส แฟนคลับ เต็มล้านเพิ่นทุก สถานที่ว่าซั่นครับในเวลานี้ครับพี่น้อง ถือว่า หมอลำเสียงวิหคนี่มีกระแสขึ้นมาอีกเทื่อนึงครับพี่น้อง โดยที่น้องอาอายเองนี่โดย จริงๆแล้วบอสนกเพิ่นก็แค่อยากจะให้น้อง มีอาชีพ นะครับ มาห้องซอย พี่ๆศิลปิน ที่อยู่ในวงก็แค่นั้นเองอยากให้มีรายได้อยากให้ มีชีวิตที่ดีขึ้น แต่ปรากฏว่าครับ โอ้โหกระแสตอบรับเกินคาดครับ สำหรับน้องอาอาย ถือว่าโอ้โหเป็นกองหน้า นะครับสร้างสีสัน สร้างความบันเทิงสร้างความม่วนให้แฟนคลับ FC หมอลำเสียงวิหคครับพี่น้อง ถือว่านี่แหละครับ ผู้ใดก็อยากฮู้จักคำว่าอาอายสกุณาพร ในแอป TikTok พี่น้อง สุดยอดครับ ในระยะเวลาแค่ 2 เดือน เฮ็ดให้การค้นหาการอยากรู้ นะครับคำว่าอาอายสกุณาพร 11 ล้านแตก เป็นที่เรียบร้อยครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ ถือว่าเป็นศิลปินที่ น่าจับตามองครับ แฟนคลับ FC แฟนเพลงสุคนเนาะก็ให้กำลังใจน้องอะอาย แล้วก็หมอลำคณะเสียงวิหค นกพงศกรนะฮะก็แล้วกันเนาะครับพี่น้อง ไปแสดงอยู่ไสนะครับก็ให้ปังปังปังนะครับ ทุกสถานที่ทุกลานเพลินนะครับพี่น้อง โอ้โหนี่ครับ ยังหมู่บ้านเองเพิ่นแสดง เทิงรถแห่นะครับแต่งชุดไดโนเสาร์น้อยนะครับออกมา ฮ้องเพลงเทิงรถแห่หมอลำเสียงวิหค นะครับก็คือเพิ่นไป ทำการแสดงก็คือเพิ่นได้รับเชิญนะครับนกพงศกรและน้องอายรถแห่นะครับไป งานเปิดฤดู กาลนะครับของ หมอลำเพชรอีสานนะครับอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับพี่น้อง ก็ถือว่าโอ้โหแฟนคลับ FC เข้าไปให้การต้อนรับล้นหลามเลยครับพี่น้อง โดยความที่นี่แหละครับ ความมีเสน่ห์นะครับในตัวน้องของอะอาย สกุณาพรนะครับนี่แหละครับด้วยความทะเล้นความน่ารักนะครับ เสียงนะครับฮ้องเป็นธรรมชาติแล้วก็ใสนะครับ นี่แหละครับ ก็ถือว่า เป็นศิลปินที่มาสร้าง สีสันนะครับ ประดับ ในวงการหมอลำนะครับอีกคนหนึ่งพี่น้อง โอ้โหสุดยอดเนาะครับพี่น้องเนาะ เอาเฮากะ ให้กำลังใจต่อไปนะครับแฟนคลับ FC นะครับ กะก่อนจากลาคลิปนี้ไปก็ให้พี่น้อง FC สุผู้สุคนอย่าเจ็บอย่าจนให้ร่ำให้รวยสุผู้สุคนครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้บ่าวเอคนเมืองศรีนำเด้อครับเด้อ พ้อกันคลิปใหม่ครับสวัสดีครับ